สวัสดีครับท่านผู้ชมครับฟุตบอลเมื่อคืนนะครับ AFC Elite Cup ฤดูกาล 2024-25 หรือถ้วยใหญ่ของเอเชีย 2 คู่ใหญ่นะครับจบลงไปเรียบร้อยแล้ว ก็รวมอัลฮิลานตั้งแต่วันแรกนะครับที่ถล่มกวางจูไป7-0 อันอาลีนะครับเมื่อคืนนี้แหมแฟนๆลิเวอร์พูล ที่รอรับชมบ๊อบบี้เฟอร์มิโนนะครับไม่ผิดหวังนะครับ ยิงใส่บุรีรัมย์ลูกที่3ในนาทีที่30กว่าทำให้ชนะบุรีรัมย์ไป3-0นั่นก็คือคู่แรกนะครับ คู่ที่2นะครับแฟนๆโรนัลโดนะครับแฟนๆแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดก็ดีคนที่ชื่นชอบโรนัลโดก็ดีนะครับไม่ผิดหวังครับยิงใส่โยโกฮาม่าแมรินอสไป ทำให้ อันนัสเซอร์ชนะไป4-1นะครับก็เดี๋ยวรอชมคืนนี้นะครับว่าคาวาซากิฟอนตาเล่จะโดนหรือเปล่านะครับ มีลุ้นอยู่ที่คาวาซากิฟอนตาเล่นะครับพบกับอาวัสนะครับ ก็สรุปทีมที่เข้ารอบดังนี้นะครับอัลฮิลาน อันอาลีแล้วก็ อันนัสเซอร์นะครับเราดูว่าอันวัสแล้วก็คาวาซากิฟอนตาเล่คืนนี้จะเป็นเช่นไรนะครับติดตามรับชมไปด้วยกันนะครับ คลิปนี้ก็ วันนี้นะครับตรงกับวันที่ 27 นะครับโอ้ฟ้าตั้งแต่ตอนเช้าเลยบึมบึมบึมขณะนี้แอดมินนั่งทำคลิปอยู่ที่สัตหีบนะครับ แถวแถวนาวิกโยธิน หมู่บ้านแห่งหนึ่งนะครับ ที่เขาหมอนฟ้าบึมบึมบึมเลยตามพยากรณ์ทั่วประเทศนะครับทั่วประเทศนะครับวันนี้จะโดนพายุฝนตกหนักนะครับ ถ้าดูตามแผนที่ดาวเทียมแล้วแดงทั้งแดงทั้งเหลืองมาพร้อมๆกันเลยครับดังนั้น ขับขี่ยวดยานด้วย ความระมัดระวังก็ ถ้าไม่จำเป็นก็อย่าเพิ่งออกไปไหนเลยครับเพราะว่าฟ้าใหม่ฝนใหม่ ก่อนจะเข้าฤดูฝน พฤษภาคมนี้ก็ฤดูฝนแล้วครับคืนนี้นะครับรับชมนะครับ 4 ทุ่มครึ่งนะครับแฟนๆหงแดงนะครับจะเก็บ1แต้มเพื่อ การันตีในการเป็นแชมป์พรีเมียร์ลีกได้หรือไม่โปรดติดตามรับชมไปด้วยกันนะครับผม 4 ทุ่มครึ่งครับ 4 ทุ่มครึ่งนะครับ ลิเวอร์พูลจะสร้าง เขาเรียกว่าอะไรถ้าเกี่ยวกับโค้ชอาร์เนอร์สล็อตจะเป็นโค้ชคนแรกของดัตช์นะครับที่พาทีมคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกอังกฤษนะครับสมัยที่ 20 นะครับรวมถ้วยสูงสุดนะครับไม่เอาคำว่าพรีเมียร์ลีกหรือดิวิชั่น1นะครับ ต้องเอาทั้งสองวาระมารวมกันทั้งดิวิชั่น1แล้วก็พรีเมียร์ลีกนะจะได้20 ครั้ง 20 สมัย ได้หรือไม่คืนนี้สเปอร์จะเป็นผู้ให้คำตอบในด่านแรกนะครับ หรือว่าถ้าไม่ได้ <laughs> ก็ไปว่ากันว่าอาร์เซนอลจะสะดุดขาตัวเองอีกหรือเปล่าอะไร ไอ้ชนะนี่ไม่เท่าไหร่นะครับขอแค่เสมอพอเพราะว่าชนะเนี่ยมันก็ยากเต็มทนแล้วในพรีเมียร์ลีกนี่ชนะคู่แข่งยากนะครับไม่ว่าทีมอะไรก็ตามเถอะมาเจอลิเวอร์พูลนี่ลิเวอร์พูลชนะยากมากเลยแต่ว่าสุดท้ายก็ชนะนั่นแหละ เพราะว่าตารางคะแนนเป็นคำตอบนะครับ หากว่า อย่างไรก็ต้องไปดูไปถาม Nottingham Forest แล้วก็ฟูลแลมดูทำอย่างไรนะฟูลแลมก็เกือบไปนะครับเมื่อคืนนี้ฟูลแลมก็เกือบไปนะครับอ่ะสำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้เท่านี้นะครับ เดี๋ยวรอลุ้นอันวัสแล้วก็คาวาซากิฟรอนตาเล่คืนนี้ครับ 5 ทุ่มครึ่งแล้วก็ลิเวอร์พูลพบกับสเปอร์นะครับวันพรุ่งคืนนี้ล่ะคืนนี้วันนี้สวัสดีครับ